สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีนะครับผมโด่งสาธรนะครับคราวนี้ผมจะมารีวิวให้ความรู้อีกครั้งนะครับนะเกี่ยวกับสมเด็จวัดระฆังหนึ่งร้อยแปดปีที่ผมนะครับรักมากนะครับแล้วก็สะสมมาตลอดนะครับแล้วก็เช่ามาจากวัดนะครับนะครับขอเล่าไปด้วยนะฮะนะเล่าไปด้วยนะครับเช่ามาจากวัดเนี่ยเอ่อตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ตอนนั้นผมเรียนอยู่อุเทนถวายนะครับนะครับนะฮะแล้วก็เช่ามาเรื่อยๆ นะครับที่วัดระฆังเพราะว่าผมเป็นคนสะสมพระตั้งแต่สมัยเรียนนะครับผมจำได้ว่านะครับก็ใครที่ใจร้อนก็นะครับใจเย็นๆนะฮะผมจำได้ว่าผมเช่ามาจากวัดระฆังเนี่ยนะครับประมาณสักห้าสิบองค์ได้นะครับหนึ่งร้อยแปดปีพร้อมกล่อง นะ <coughs> ครับถ้าใครติดตามผมเป็น เอฟ ซี ผมจะรู้ว่าผมเคยพูดเรื่องพวกนี้ไปแล้วนะครับแต่คราวนี้ผมจะขยายความถึงสตอรี่เรื่องราวนะครับ <coughs> นะฮะผมเช่ามาจากวัดระฆังเนี่ยนะครับประมาณสักห้าสิบองค์แล้วตอนนั้นนะผมเช่ามาเพื่อมาแจกครับนะฮะมาแจกนะครับแจกฟรีๆเลยนะครับนะฮะผมก็เก็บมานานมากนะฮะหนึ่งร้อยแปดปีพร้อมกล่องเนี่ยนะฮะพิมพ์อะไรผมก็ไม่รู้นะฮะผมก็มาแจกงานแต่งงานเพื่อนแจกงานแต่งงานลูกน้องนะครับเพื่อนร่วมงานนะครับแจกฟรีแล้วผมก็บอกว่าวันหนึ่งเนี่ยจะมีราคานะครับจนกระทั่งเมื่อสองปีที่แล้วนะผมก็เหลืออยู่ประมาณสิบห้าองค์ถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วผมก็เอามาแบกแบ่งขายนะฮะบูชาเมื่อสองปีที่แล้วถ้าใครตามคลิปอยู่นะครับก็ยังมีคลิปอยู่นะฮะในใน YouTube นะฮะเนี่ยเขียนว่าแบ่งให้เช่าสมเด็จวัดระฆังหนึ่งร้อยแปดปีนะครับผมใส่เสื้อลายดอกนะครับถ้าจำไม่ผิดนะฮะนะฮะก็นั่งอยู่บนมอเตอร์ไซค์นะครับเข้าไปดูได้นะครับก็ยังอยู่นะคลิปนี้นะฮะผมก็มีอยู่ สิบห้า สิบหก องค์นะครับแล้วก็มีเนื้อแตกลายงาอยู่สององค์ไม่อยู่แล้วทั้งหมดนะครับลูกค้าแล้วก็ เอฟ ซี ที่น่ารักได้กรุณาเช่าของแบ่งปันผมไปในราคาที่ไม่ถูกนะครับนะครับแต่ว่าเขาซื้อความสบายใจว่าสิบห้า สิบเจ็ด สิบหก สิบแปด องค์ของผมเนี่ยผมเอามาจากวัดระฆังโดยตรงดังนั้นแท้โคตรๆแท้แน่นอนถ้าบอกว่าเก๊ผมต้องเอาไปคืนที่วัดรัดระฆังนะฮะและเช่นเดียวกันครับองค์นี้เป็นหนึ่งองค์นะครับที่อยู่ในล็อตแรกที่ผมเอามาจากวัดระฆังด้วยตัวเองนะครับท่านก็ลองชมดูนะฮะสวยไหมครับสวยไหมฮะพระองค์นี้ผมก็เอาไว้ใช้เองนะครับแต่คำว่าใช้เองคือไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับนะครับนะผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับนะครับก็มาแขวนสมเด็จวัดระฆังรุ่นแรกซะส่วนใหญ่นะครับองค์นี้ก็ตอนนั้นก็ใช้แทนกันนะครับแทบไม่ได้ใช้นะใช้บ้างนะครับใส่สแตนเลส นะครับตลับพุกเพื่อที่จะดูข้างหลังและเอาไว้สอนลูกศิษย์ด้วยนะฮะจะสังเกตดูทั่วไปเป็นอย่างนี้นะครับผ่านไปสามนาทีนะครับใจเย็นๆนะครับก็นะครับผมเคยให้ความรู้ร้อยแปดปีไปเยอะคราวนี้ผมจะให้ความรู้ร้อยแปดปีองค์นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับพระองค์นี้นะฮะ เป็นพระที่ไม่ผ่านการใช้กล่องไม่อยู่แล้วนะครับนะฮะเพราะว่า ก็ไม่รู้เอาไว้ไหนนะฮะก็เอามาใส่สแตนเลสพุกสมัยก่อนไม่ได้แคร์เรื่องกล่องเลยนะครับนะครับสมัยนี้แคร์กันนะครับก็ไม่เป็นไรนะฮะ ครับพระองค์นี้สภาพสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสวยนะครับไม่มีที่ติ นะครับผมจะมารีวิวความรู้ไปด้วยนะครับ เส้นซุ้มนะครับเห็นไหมฮะที่ผมเคยแบ่งไว้แบ่งความรู้ไว้มาถึงตรงนี้จะหักทีหนึ่งเห็นไหมฮะ แล้วมาถึงตรงนี้จะหักทีหนึ่งเห็นไหมครับโค้งสวยแล้วมาหักตรงนี้ทีหนึ่งแล้วก็มาหักตรงนี้ทีหนึ่งถ้าสังเกตดูดีๆมันจะไม่โค้งสวยไปเลยนะครับแบบร้อยสิบแปดปีนะครับ เส้นหวายผ่าซี่ชัดเจนนะครับนะฮะ เห็นไหมฮะดูความหนาขององค์ลึกนะฮะ ก็ขอพูดนิดนึงนะครับก็มีการแบ่งพิมพ์มากมายนะฮะที่ผมไม่ค่อย happy นะครับ นะสมัยก่อนผมแบ่งผมก็แบ่งเป็นพิมพ์เดียวกันหมดนะครับสมัยนี้มา A ลึก A ตื้น A บล็อก B บล็อก C นะครับนะครับผมก็ไม่อยากจะ ไปต่อว่าคนเหล่านั้นนะครับนะฮะคุณผมเคยพูดไปคลิปก่อนเข้าไปดูนะฮะว่า นะฮะ เอ่อจะแบ่งพิมพ์ให้เยอะแยะเลอะเทอะวุ่นวายนะครับแล้วเป็นปัญหาต่อนักสะสมนิยมพระเครื่อง นะที่เข้ามาในวงการและโดยเฉพาะหน้าใหม่นะครับหน้าเก่ายังงงเลยหน้าใหม่มึนแน่นอนนะครับไปแบ่งอะไรให้มันเยอะแยะนะมันคือพิมพ์เดียวกันนะฮะกดลึกกดตื้นเท่านั้นเองคุณไปแบ่งทำไมนะครับขายกันที่สภาพฟอร์มพระสมบูรณ์สภาพสวยผ่านการใช้ไม่ผ่านการใช้อย่างนี้ดีกว่าไหมครับ นะฮะ ผมจำได้นะฮะคลิปนี้ก็อาจจะไม่สั้นแต่ก็ไม่ยาวนะผมจำได้นะครับเมื่อ สองสาม ปีก่อนนะครับมามาที่เซ็นทรัลบางนาผมเปิดตู้อยู่ที่ จะซื้อพระสักองค์หนึ่งนี่นะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดก็เป็นร้อยปีร้อยแปดปีเนี่ยครับนะฮะ ก็ถามว่าบล็อกไหนนะครับผมก็ตอบไม่ได้นะครับ รวมทั้งเพื่อนๆข้างๆก็เหมือนกันนะครับก็ตอบกันไม่ได้นะครับ เชื่อไหมฮะกว่าจะซื้อขายกันได้ล่อไปชั่วโมงกว่าเพราะมัวปวดกือก้นนะฮะแล้วก็เช็คให้แน่ว่าพระที่จะซื้อจะขายกันหน้าตู้เนี่ยนะครับเออมันบล็อกไหนกันแน่นะครับนะครับแล้วก็มีบางครั้งที่ไม่จบก็เลยไม่ได้ซื้อขายกันเห็นไหมฮะเพราะความวุ่นวายของคนที่นะครับผมไม่อยากจะว่าต่อว่านะฮะที่ อวดว่าตัวเองรู้เยอะนะฮะแล้วไปแบ่งพิมพ์ให้มันวุ่นวายนะครับสุดท้ายก็ไม่ได้ซื้อขายกันนะฮะไอ้คนขายพระก็ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายไอ้คนซื้อก็ไม่ได้ซื้อเพราะว่ากลัวซื้อผิดบล็อกผิดราคาวุ่นวายไปหมดนะครับสมัยก่อนเขาไม่ได้แบ่งกันเยอะขนาดนี้นะฮะพิมพ์ใหญ่ก็พิมพ์ใหญ่พิมพ์ เจ ดี พิมพ์เส้นได้แค่นี้พอนะเขาไม่ได้ไปแบ่งว่า A ลึก A ตื้นนู่นนี่นั่นเสียนโตเสียนอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับทำให้มันวุ่นวาย ผมก็ไม่อยากจะต่อว่าใครนะครับในเมื่อเขาแบ่งกันไปแล้วเราก็ต้องเล่นตามเขานะฮะอ่านะครับก็มาดูพิมพ์นี้กันนะครับเวลาพระบทไปสองนาทีนะครับก็ผมเคยพูดไปแล้วนะองค์นี้สมบูรณ์องค์นี้คือล็อตแรกที่ผมพูดไปทั้งหมดนะ นะฮะที่ผมไม่ได้ขาย ตั้งใจว่าจะเก็บไว้เองนะครับนะผมมีเก็บไว้เองนะครับตั้งใจว่าจะเก็บไว้เอง นะครับถ้า ถ้าปาก โชคดีก็เป็นของลูกเขยนะครับในอนาคต นะครับนะฮะก็อันเนี้ยผมก็เก็บไว้เองไม่ได้ขายคือผมเช่ามาจากวัดระฆังเอง นะครับ นะฮะ ทีนี้ มาให้ความรู้ผ่านไปหกนาทีนะครับนะครับอย่างที่ผมบอกนะฮะ บทหลักเลยก็คือหนึ่งร้อยแปดปีนะครับปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสามเนี่ยนะ จุดหลักคือทุกองค์จะมี นะเส้นผ้าทิพย์นะฮะ นะครับหรือผ้ารองอาสนะ อันที่หนึ่งอันที่สองคือจะต้องมีไข่ปลาบริเวณจุดนี้และไข่ปลาจะแหลมคมเบอร์ก็มีแล้วส่วนใหญ่ไข่ปลาจะไม่ตั้งตรงนี้นะ ไข่ปลาจะเอียงเอียงอย่างนี้เห็นไหมฮะจะเอียงเอียงเห็นไหมไปทางสิบเอ็ดนาฬิกาเห็นไหมฮะจะไม่ตั้งตรงเวลาเที่ยง แต่ก็มีนะฮะมีตรงแต่ว่าจะต้องแบบจะไม่กลมดิกของเก๊บางทีถอดพิมพ์กลมดิกเลยนะฮะเก๊เลยนะครับนะครับเพราะฉะนั้นจุดหลักๆก็คือนะฮะสังเกตสามจุดนะครับนะฮะก็คือนะครับ เส้นสบายผ้ารองทิพผ้าเส้นผ้าอาสนะผ้าทิพย์นะฮะแล้วก็จุดนี้นะครับเป็นหลัก นะส่วนเรื่องพิมพ์ก็ไปงงกันเองนะครับนะฮะคลิกมาด้านหลังนะครับก็เป็นหมึกลายเซ็นแบบนี้นะครับองค์นี้ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ นะฮะเป็นหมึกลายเซ็นโตพรหมรังสีนะครับเหมือนกันทุกองค์นะฮะส่วนใหญ่จะเป็นสีน้ำเงินเท่าที่พบมานะครับ นะฮะถ้าจะเป็นสีแดงก็ต้องคิดกันนานหน่อยนะครับลักษณะเนื้อหาโซนนะครับจะมีเม็ดดำกระจัดกระจายเล็กๆน้อยๆถ้าเม็ดดำๆเนี่ยทุกอย่างเงี้ยเยอะเกินเหตุส่วนใหญ่จะเก๊นะครับ อาจจะมีไหมผมก็ไม่รู้นะแต่ผมเห็นมาเนี่ยส่วนใหญ่จะเก๊นะครับเรามาขยายกันเห็นไหมฮะเม็ดดำๆพวกนี้จะไม่เยอะนะครับนิดๆหน่อยๆนะฮะถ้าเยอะเกินเหตุก็ส่วนใหญ่จะเก๊ นะครับให้ดูให้ดีลักษณะนี้จะเป็นหวายผ่าซีกนะโค้งมานะครับองค์นี้คือผมเอามาจากวัดล็อตแรกที่คนตามซื้อตามเช็คกับผม ตลอดเวลาจนถึงวันนี้ว่ามีเหลืออีกไหมนะครับ นะครับผมก็มีองค์นี้ที่ผมใช้อยู่นะครับนะครับ นะครับก็นะครับ ไม่สัญญานะฮะแต่ตอนนี้มีอารมณ์อยากจะแบ่งองค์นี้นะครับนะครับ ไม่ถูกอย่างที่คิด นะครับไม่ถูกอย่างที่คิด บนเงื่อนไขซื้อจบไม่รับคืนไม่รับซื้อกลับชัดเจนนะฮะแล้วไม่ต้องมาต่อว่าผมผมบอกชัดเจนอย่างนี้คุณรับได้คุณก็รับไปคุณรับไม่ได้ก็ไม่กดกัน นะครับเพราะผมขี้เกียจมานั่งคืนกันนะฮะแล้วก็ไปฟังใครก็ไม่ทราบพระองค์นี้ผมเอามาจากวัดเอง ที่วัดระฆังมันไม่มีทางเก๊เพราะฉะนั้นผมจบที่ซื้อจบไม่รับคืนไม่รับซื้อกลับ ผมแบ่งนะครับราคาไม่ถูกนะครับ มันมันจะแพงสำหรับคนที่ ไม่ต้องการมากพอนะแต่มันจะไม่แพงสำหรับคนที่อยากได้พระที่สมบูรณ์แบบแบบนี้ สวยแบบนี้ มีหมึกลายเซ็นชัดเจนแบบนี้ นะครับ ไม่ราคาเป็นเรื่องรองแต่สภาพเป็นเรื่องใหญ่นะครับและที่สำคัญได้จากวัดระฆัง ผมเป็นคนเอามาจากวัดระฆังเองในล็อตแรกนะครับที่ผมเคยพูดไปเมื่อสองปีที่แล้วเดือนกุมภา นะครับที่ผมเอามาแบ่งนะครับและอันนี้จะเป็นองค์เดียวที่ผมตัดสินใจแบ่งในวันนี้นะครับราคาผมไม่บอกในที่สาธารณะกรุณาโทรมาถามเป็นส่วนตัวนะครับถ้าสำหรับคนที่ต้องการมากพอมันจะไม่แพงแต่สำหรับคนที่ยังไม่ต้องการมากพอเราก็ไม่กดกันนะครับแล้วก็ไม่ได้แบ่งไป ชอบกดไลค์กดแชร์ครับกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับนะครับ เอฟ ซี พี่โด่ง เอฟ ซี อาจารย์โด่งครับสวัสดีครับ